ตอนความตั้งใจดี
วันนี้อากาศค่อนข้างร้อน เด็กๆกำลังเล่นอยู่ในถ้ำเราไปดูพวกเขากันดีกว่า
ในที่สุดก็ทำหมวกเสร็จสักที
ส่งมาติกกี้
จับได้แล้วฉันจับหิ่งห้อยได้แล้ว
เอานี่
แน่ใจนะว่านายพร้อมอ่ะ
มาเลย แบมเบิล แบมเบิล
หิ่งห้อยเจ๋งจริงๆอ่ะ แบมเบิล
แบมเบิลไม่เป็นไรแน่นะ
นายดูไม่ดีเลยอ่ะนายเสียใจใช่หรือเปล่า แบมเบิลนายกินแอปเปิลของฉันได้นะอ่ะ
ไม่แล้วขอบใจ
แบมเบิลนายมีอะไรในใจอ่ะฉันอยากรู้
แบมเบิลบางทีเราอาจช่วยได้นะ
ใช่แล้วพวกเราเป็นเพื่อนกันนี่นา
คือว่าก่อนหน้านี้ <sighs> ได้เวลาทำความสะอาดบ้านแล้ว แม่ครับผมจะช่วยทำความสะอาดนะครับ
ลูกรักลูกน่ารักมากที่เสนอตัวช่วยแต่ลูกควรจะออกไปเล่นข้างนอกนะจ๊ะ
แม่ครับแม่ครับผมอยากช่วยจริงๆนะผมจะทำให้ดีเลย
จริงๆเหรอจ๊ะงั้นลูกเริ่มด้วยการช่วยเก็บของพวกนั้นก็แล้วกันนะ
ครับ เก็บแล้วจะเอาไปไว้ที่ไหนล่ะ ทีนี้ก็ไม่มีใครเห็นแล้วแม่ครับผมเก็บขยะแล้ว
เร็วจังเลยลูก แบมเบิลลูกเอาขยะไปไว้ที่ไหนจ๊ะ
อยู่ใต้โต๊ะครับ
ขยะก็ต้องทิ้งลงถังขยะสิจ๊ะลูก
ฮะ อ๋อ อ๋อ
แบมเบิลเจ็บไหมจ๊ะ
อ๋อไม่เป็นไรครับ
ขอบใจที่พยายามช่วยนะทำไมลูกไม่ไปรดน้ำต้นไม้ข้างนอกล่ะ
ครับ ฮะฉันจะไปเอาน้ำ หิวน้ำไหมกินซะนะ อ๋อไม่นะ ดอกไม้น้อยๆ ไม่ต้องห่วงนะเจ้าตัวน้อยฉันจะใส่ดินกลับเข้าไปนะ เฮ้ยดูไม่ดีเลยอ่ะฉันจะไปถามแม่ แม่ครับ
จ๊ะ อุ๊ย แบมเบิลเกิดอะไรขึ้นลูก
แม่ครับตอนผมรดน้ำดอกไม้ ผมชนกระถางจนหล่นมันเป็นอุบัติเหตุนะครับแม่
<laughs> เอาล่ะจ้ามา
ขอโทษนะครับ ผมจะพยายามให้มากกว่านี้ แม่ครับผมช่วยเช็ดโต๊ะให้นะครับ
อุ๊ยแบมเบิลแบมเบิล ตัวลูกเต็มไปด้วยโคลนแม่รู้ว่าลูกอยากช่วยนะแต่ลูกต้องอาบน้ำก่อนแล้วค่อยมาเช็ดโต๊ะดีไหม
ครับดูเหมือนได้เวลาอาบน้ำแล้วจริงๆ
ใช่แล้วจ้าไปเลย
แม่ครับผมอาบเองได้
โอ้ไม่เป็นไรจ้ะแม่จะอาบให้นะ <chuckles>
<laughs> แม่ครับมันจักกะจี้
มาจ้ะนี่ อยู่นิ่งๆนะลูก
ไม่ได้ครับ
อยู่นิ่งๆสิพอได้แล้วนะ เอาละเสร็จแล้วอย่าเข้าบ้านจนกว่าตัวจะแห้งนะจ๊ะ
กลิ่นหอมจังเลย ฮะ ผีเสื้อ กลับมานี่ก่อนผีเสื้อ
<chuckles> แบมเบิลเข้ามาได้แล้วจ้ะ
มาแล้วครับ ว้าว สะอาดจังเลย ขอแอปเปิ้ลสักลูกนะครับ
แบมเบิล
ขอโทษครับผมหิวอ่ะ
มานี่จ้ะ
แม่ครับวันนี้ผมแค่อยากช่วยแม่
แม่รู้จ้าแต่ว่าลูกเกะกะซะมากกว่า แบมเบิลแม่จะเก็บกวาดให้เสร็จไปเล่นก่อนไป
เราก็แค่เกะกะเหรอ เพราะงั้นฉันเลยมาเล่นที่นี่
แบมเบิลอย่าซึมเศร้าไปเลยนะมาเล่นกับพวกเราเหอะ
ใช่แล้วใช่แล้วเราจะเล่นบอลกันจะต้องสนุกแน่
นายกับบายอยู่ทีมเดียวกันก็ได้เขาต้องการคนช่วยเพื่อเอาชนะฉันให้ได้
ฉันแน่ใจติ๊กกี้
ฉันไม่อยากเล่น ฉันแค่อยากนอนเฉยๆตรงนี้
ไม่เป็นไรนายอยู่ตรงนี้คอยเชียร์ฉันก็แล้วกัน
งั้นเราไปเล่นบอลกันเลย บาบูส่งบอลมาให้ฉัน
รอด้วยรอด้วย เฮ้ยได้แล้วได้แล้ว บอลอยู่ไหนตะวันใกล้ตกแล้วฉันต้องไปแล้ว
ฉันก็ต้องกลับบ้านเหมือนกันน่ะ ไปเถอะ
ไปกันเลยบ๊ายบาย
แม่ครับแม่ครับ
ฮะ
กลับมาแล้วครับ
อ๋อดีจ้ะได้เวลามื้อค่ำพอดีอ้าว
<laughs>
แล้ว แบมเบิลล่ะ อ้าว แบมเบิลล่ะลูก
เฮ้ย
ฮะ
แม่ครับแบมเบิลนอนหลับอยู่ในถ้ำที่เราไปเล่นกันน่ะคิดว่ายังคงอยู่ที่นั่นอยู่เลยอะ
อ๋อ งั้นลูกอยู่บ้านนะแม่จะไปรับน้องเอง
แม่ครับ
ฮะ
วันนี้แบมเบิลไม่อยากเล่นกับผมด้วยอะ
แม่รู้จ้าว่าทำไมน่ะ
ไบรท์ติกกี้บาบู พวกเขาไปกันแล้วอะทำไมไม่ปลุกเลยอะ เกือบจะมืดแล้วด้วยอะ หิ่งห้อยน้อย จะเดินไปส่งฉันที่บ้านไหม อ๋อ โอ้หิวจังเลยอะ ได้เวลามื้อเย็นแล้วด้วย
แบมเบิล
ฮะ เสียงแม่นี่
แบมเบิล แบมเบิลจ้า
แม่
หืม เอ๊ะ <laughs> นั่นใช่แบมเบิลไหมนะ
แบมเบิล แบมเบิลไม่อยู่ที่นี่
<laughs> ถ้างั้นเธอเป็นใครล่ะ
ฮะ ผมคือหิ่งห้อย
โอ้ หิ่งห้อยพูดได้ด้วย <laughs> หิ่งห้อยน้อยเธอเห็นแบมเบิลลูกชายที่น่ารักของฉันไหมจ๊ะ
เห็นครับ ไม่ ผมไม่เห็นครับ
โอ้เธอไม่เห็นเหรอ งั้นฉันไปละนะ
เดี๋ยวก่อน
<laughs>
ที่จริงแล้วแบมเบิลรู้สึกหงุดหงิดนิดหน่อย
ทำไมเป็นอย่างนั้นล่ะจ๊ะ
เขาอยากจะช่วยแม่ทำงานบ้าน เขาพยายามจริงๆแต่ว่าทำอะไรไม่ถูกเลย
แม่ถึงมาที่นี่ไงล่ะจ๊ะ เธอมาที่นี่เพื่อขอโทษเขา เธอควรจะอดทนกับแบมเบิลให้มากกว่านี้เขาก็แค่อยากช่วยเธอควรทำให้เขาดูว่าต้องทำไง หิ่งห้อยน้อยเธอช่วยบอกแบมเบิลทีนะว่าฉันรู้แล้วว่าตัวเองผิดและฉันอยากให้เขากลับบ้าน
แม่ครับ แม่ครับผมเองครับ
อ้าวแบมเบิลหิ่งห้อยน้อยของแม่
แม่ครับ
<laughs> เรากลับบ้านกันเถอะลูกรัก <laughs>
แม่ครับ แม่ครับ
หืม
ที่บ้านมีมื้อค่ำแล้วใช่ไหมครับผมหิวจะแย่แล้ว
ใช่ ลูกคงหิวจะแย่แล้ว มื้อกลางวันก็ไม่ได้กินอะไร
อยากให้ถึงบ้านเร็วๆจังเลย
หลังจากเราทานมื้อค่ำเสร็จ ลูกช่วยแม่ล้างจานก็ได้นะจ๊ะ <chuckles>
เยี่ยมเลยครับ
อืม
แม่ครับเร็วๆเข้าชักช้าเดี๋ยวบรายกินคุกกี้หมดนะ
<chuckles> แบมเบิลช้าๆหน่อยลูก
หวัดดีเพื่อนๆที่บ้านมีงานบ้านที่เธออยากช่วยคุณพ่อคุณแม่บ้างไหม เธอควรหัดทำให้คุณพ่อคุณแม่สอนจะได้ช่วยอย่างถูกต้องไง แล้วพบกันใหม่บ๊ายบาย